Hello my friends, welcome Coffee and Reactions video channel. I am Mustafa from Turkey and I have new suggestion from Thailand. Today we are gonna watch very interesting video. I think this is from Cambodia about Angkor Wat wall. I'm hearing so much things about it. In the comments I saw they made a ritual, and in the another comment you suggested me to watch this video, revealing the curse in stone after lightning hits Angkor Wat, Cambodia, killing 3 people. Netizens link it to the ritual to remove the curse. I don't know what curse. I don't know which curse they are trying to remove. I have no idea. We are gonna watch this video from Pakzap YouTube channel. Thank you my friends for this video. I hope I can understand what's happening there, and let's start. Oh, so this is the ritual. This is what they are doing. Okay. Okay, very interesting.
เรียกได้ว่ากลายเป็นข่าวช็อกเลยทีเดียวนะคะ เมื่อรายงานข่าวจากหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่เปิดเผยว่าเมื่อวานนี้ค่ะท่านผู้ชม ช่วงเวลาประมาณ 17 นาฬิกานะคะได้เกิดเหตุฟ้าผ่าในปราสาทนครวัดจังหวัดเสียมราชประเทศกัมพูชาทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง
Wow.
3 คนนะคะแล้วก็ได้รับบาดเจ็บนับ 10 คนค่ะ โดยผู้เสียชีวิตนะคะแล้วก็ผู้ที่ได้รับ
Ooh, 3 deaths, 10 injuries. Wow, this is really very interesting. Wow.
บาดเจ็บส่วนใหญ่เป็นชาวกัมพูชา ไม่มีนักท่องเที่ยวชาวไทยอยู่ในนั้นค่ะ ในขณะที่เกิดเหตุนะคะ ทางชาวกัมพูชากำลังประกอบพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะบนตัวปราสาทด้วยนะคะ ในขณะที่ฝนตกค่ะ ปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแถลงการยืนยันจำนวนผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะคะสำหรับกรณีการเกิดเหตุการณ์ฟ้าผ่าในบริเวณตัวปราสาทนครวัดค่ะ อาจมีความเป็นไปได้ว่าในพื้นที่ดังกล่าวนะคะ ยังไม่มีระบบป้องกันฟ้าผ่าหรือว่าสายล่อฟ้านั่นเอง หรือว่าอาจจะมีแต่ไม่เพียงพอนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะท่านผู้ชมคะ จากการนำเสนอข่าวดังกล่าวผ่านสื่อออนไลน์ในประเทศกัมพูชาเองนะคะ ประชาชนชาวกัมพูชาส่วนใหญ่ มีความเห็นว่าควรจะให้เพจลบข่าวนี้ออกไปให้หมดนะคะ เพื่อป้องกันความวิตกจากนักท่องเที่ยวค่ะ และก็ภาพลักษณ์ของประเทศกัมพูชาด้วยนะคะ หลังเกิดเหตุสลดดังกล่าวขึ้นค่ะ ผู้นำของจังหวัดนะคะ ก็ได้เดินทางเข้าไปตรวจสอบค่ะ แล้วก็เยี่ยมผู้ประสบภัยนะคะ ที่โดนฟ้าผ่าค่ะ แล้วก็มีการถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลในจังหวัดเสียมราชด้วยนะคะ ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะท่านผู้ชม
So if I understand it correctly, the lightning fall down to the temple of Angkor Wat or something, that temple. There can be very lots of innocent people there, and I'm sorry to if people, innocent people harmed. This is so sad. There can be tourists, there can be civilian people. This is so, so sad. I hope everyone will be all right.
ในโลกออนไลน์นะคะได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งค่ะโพสต์คลิปวิดีโอขณะที่ชาวกัมพูชากลุ่มหนึ่งนะคะกำลังทำพิธีถอนคำสาปเมื่อ2วันก่อนนี้เองค่ะโดยเจ้าของโพสต์นะคะได้ระบุแคปชั่นว่าเขมรทำพิธีถอนคำสาปชัยวรมันแล้วเสียมเสร็จแน่ขณะที่ทางด้านเพจดังอย่างเพจอาเซียนมองไทยนะคะก็ได้มีการแชร์คลิปดังกล่าวนี้มาด้วยค่ะ
Wow.
សអីសអីសអាអ៊ូអាអ៊ូសូឯតូត្រីសអ៊ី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 
This is really very interesting, but I have no idea what curse they are trying to get in away. I don't know what curse they are trying to delete, but this ritual is looking very interesting. I don't believe rituals. There must be some scientific explanations of this lightning struck, but the ritual is looking very interesting.
សអីសអីសអាអ៊ូអាអ៊ូសូឯតូត្រីសអ៊ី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 សអីសអីសអ៊ូអាអ៊ូសូឯតូត្រីស
อิติมสถิพรหมสถิกามสถิอิติมสถิพรหมสถิกามสถิอิติมสถิพรหมสถิกามสถิสัพพสิทธิภวันตุเมสาธุสาธุสา
หลายคนนะคะก็มีการคาดเดากันไปนะคะว่าการเกิดเหตุการณ์ฟ้าผ่าในครั้งนี้เนี่ยอาจจะเกิดจากการที่มีชาวเขมรหรือว่าชาวกัมพูชานะคะทำพิธีถอนคำสาปจากพระเจ้าสุริยวรมันที่1นะคะที่แช่งชาวเขมรเอาไว้ว่าไม่ให้เจริญหรือไม่ซึ่งแม้ว่าเรื่องนี้นะคะอาจจะดูเหลือเชื่อแต่ว่ามีหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะที่เป็นการยืนยันว่าเคยมีการสาปแช่งเอาไว้จริงค่ะเป็นศิลาจารึกคำสาปแช่งนะคะแม้ว่าหลายคนค่ะจะไม่เชื่อในเรื่องของคำสาปเรื่องไสยศาสตร์มนต์ดำหรือว่าอภินิหารก็ตามนะคะก็มองให้เป็นเรื่องเล่าไปค่ะ
Okay. Wow.
โดยที่มาที่ไปของคำสาปแช่งนั้นนะคะเริ่มตั้งแต่ที่ทางด้านของตราซอกประแอมค่ะหรือว่าพระเจ้าแตงหวานนะคะซึ่งเป็นแค่ทาสปลูกแตงค่ะแต่ว่าเกิดการโค่นล้มราชวงศ์นะคะสังหารพระเจ้าชัยวรมันที่9ค่ะซึ่งเป็นศิวะอวตารชีวิตของชาวเขมรโดยคำสาปแช่งนะคะว่ากันว่ามีดังนี้ค่ะท่านผู้ชม
What?
1. ผู้ที่ทรยศต่อพระเจ้าสุริยวรมันที่1และลูกหลานของเขาจะถูกทำลายล้างอย่างสิ้นเชิงโดยสยาม 2. ผู้ที่ทรยศต่อพระเจ้าสุริยวรมันที่1และลูกหลานของเขาจะตกอยู่ภายใต้การปกครองของผู้อื่น 3. ผู้ที่ทรยศต่อพระเจ้าสุริยวรมันที่1และลูกหลานของเขาจะมีส่วนร่วมในการฆ่าพี่น้องซึ่งก็เคยเกิดเหตุการณ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เขมรแดงนั่นเองค่ะ 4. ค่ะผู้ที่ทรยศต่อพระเจ้าสุริยวรมันที่1และลูกหลานของเขาจะต้องตกเป็นทาสของชาติอื่นตลอดไป 5. ผู้ที่ทรยศต่อพระเจ้าสุริยวรมันที่1และลูกหลานของเขาจะเผชิญกับภัยพิบัติและความโกลาหลซึ่งก็เคยเกิดเหตุการณ์ค่ะเขมรแดงจีนแย่งที่ดินและภัยธรรมชาติต่างๆนานานั่นเอง 6. ผู้ที่ทรยศต่อพระเจ้าสุริยวรมันที่1และลูกหลานของเขาจะไม่สามารถเอาชนะลูกหลานของเขาได้ 7. ผู้ทรยศต่อพระเจ้าสุริยวรมันที่1และลูกหลานของเขาจะถูกทิ้งไว้เบื้องหลังและไม่สามารถก้าวหน้าต่อไปได้หลายคนค่ะท่านผู้ชมค่ะเชื่อว่าเขมรเนี่ยอาจจะโดนคำสาปของพระเจ้าสุริยวรมันเข้าไปแล้วนอกจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะที่เกิดขึ้นค่ะก็ยังเคยมีคนตั้งข้อสังเกตเอาไว้ด้วยดังนี้ค่ะ 1. พวกเขาถูกทำลายอย่างย่อยยับนะคะ 2. พวกเขาเนี่ยตกอยู่ภายใต้อานัตของผู้อื่นตั้งแต่อดีตและในปัจจุบันค่ะก็ตกอยู่ใต้บัญชาของทาสพวกเขาอีกทีนะคะกษัตริย์ตระกูลซอกประแอมค่ะตกอยู่ภายใต้การควบคุมปกครองของชั้นไพร่ฮุนเซน 3. พวกเขาจะทำการเข่นฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันเองนะคะวนลูปไปตลอดกาลเพราะว่าการแย่งอำนาจกันอย่างเหตุการณ์สังหารหมู่ล้างเผ่าพันธุ์ฆ่าที่ทุ่งสังหารเขมร4ฝ่ายรบกันเอง 4. พวกเขาจำต้องตกเป็นทาสของชนชาติอื่นตลอดไปไม่มีวันได้เป็นอิสระไม่ว่าจะจากสยามจากฝรั่งเศสจากจีน 5 พวกเขาต้องเผชิญต่อภัยอุปสรรคจวบจนความวุ่นวายและธรรมชาติที่เลวร้ายเสมอไม่ว่าจะเป็นภัยน้ำท่วมภัยแล้งพายุจะพบทุกปี 6 พวกเขาจะไม่มีวันเป็นอิสระและหากต่อกรกับลูกหลานขอมพวกเขาจะไม่มีวันได้รับชัยชนะไม่ว่าจะสงครามที่ปราสาทเขาพระวิหารหรือว่าตาทมปราสาทตาควายและเนิน350ที่แสดงให้เห็นแล้วว่าแม้พวกเขาจะลอบกัดเล่นข้างหลังพวกเขาก็จะปราชัยเขาจะไม่มีวันเจริญเขาจะล้าหลังเขาจะไม่มีวันพัฒนาเขาจะไม่สามารถมีความคิดสร้างสรรค์และเขาจะกล่าวโทษว่าเป็นเพราะว่าตระกูลของสยามได้กระทำให้เขาเป็นเช่นนั้นโดยไม่หัดกลับมาดูตัวเองว่าทำอะไรไว้ ปรา
So this is very old curse. They are trying to relieve from that curse. The curse is very old, from a few centuries before, I think. Okay, I understand it.
สาทตาเมือนทมอยู่ห่างจากชายแดนกัมพูชาประมาณ100 เมตรเป็นเทวสถานของโบราณศิลปะบาบวนกรมศิลปากรได้ขึ้นบัญชีเป็นโบราณสถานของไทยตั้งแต่ปี 2478 ผ่านมา 70 กว่าปีแล้วกลุ่มปราสาทตาเมือนทมอยู่ในเขตหมู่บ้านหนองคนาตำบลตาเมียงอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ ส่วนฝั่งตรงข้ามนั้นเป็นเขตของประเทศกัมพูชาพื้นที่ของหมู่บ้านไพรเวงและบ้านกู่ตำบลโคกมอนอำเภอบันเตียอำปึนจังหวัดอุดรมีชัยพื้นที่ฝั่งไทยอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่กองร้อยทหารพรานจู่โจม 960 สำหรับกลุ่มปราสาทตามเมืองทมนะคะมีโบราณสถานอยู่หลายแห่งค่ะท่านผู้ชมค่ะก็อย่างเช่นบ้านมีไฟหรือว่าบ้านพักคนเดินทาง ตาเหมือนโต๊ดหรืออโรคยาสารหรือโรงพยาบาลตัวปราสาทตาเหมือนทมนะคะและสะพานขอมสิ่งก่อสร้างเหล่านี้ค่ะส่วนใหญ่สร้างในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่7นะคะพระมหากษัตริย์ขอมโบราณปกครองอาณาจักรพระนคร ระหว่างปีพุทธศักราช 1724 ถึงปี 1763 ศูนย์การปกครองอยู่ที่นครธมปัจจุบันค่ะอยู่ในเขตจังหวัดเสียมราฐประเทศกัมพูชาเฉพาะตัวปราสาทตาเมืองธมนะคะน่าจะสร้างก่อนสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่7เพราะว่าศิลาจารึกตาเมืองธมค่ะระบุปีที่จารึกเอาไว้นะคะตรงกับปีพุทธศักราช 1536 ซึ่งตรงกันกับรัชสมัยของพระเจ้าสุริยวรมันที่1นั่นเองค่ะ
Yeah.
ท่านผู้ชมคะอย่างไรก็ตามค่ะเรื่องของความเชื่อและคำสาปนะคะเป็นเรื่องส่วนบุคคลค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะและทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะยังไงก็ขอแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ
Yes. Condolences for all of those innocent people. This is really very dangerous. I know that Thailand and Cambodia have some conflicts, but no matter what, it is very sad to see innocent civilian people is die. It is so sad. I hope they are all right. The injured people are all right. And Cambodia needs to make it safer. Cambodia make secure of this place. This is very dangerous. It is really very dangerous. There can be lots of tourists and local people there.
They need to protect all of those people. This is very dangerous. ปากแซ่บ YouTube channel. Thank you, my friends, for this informative video. And thank you, my friends, for your suggestions. Thank you for watching it together with me. Have a nice day. Take care of yourself. Bye bye.